ครับ
ลูกค้าแต่เก็บเป็ดดิ
ตอนนี้นะคะเราเหมือนเจอเป็ดนะครับน้องภูมิอยากไปดูเป็ดนะครับ
นอนที่ให้ค่ะ
โอ้ยมีที่ให้อาหารเป็ดนะครับไปเร็ว
เขามารอแล้ว
เป็ดมารอแล้วนะครับเป็ดลงน้ำมารอแล้ว โอ้ เป็ดว่ายน้ำมาแล้วครับตอนนี้อ่าเดี๋ยวน้องภูมิให้แม่พาไปน้องภูมิ ให้แม่พาไปครับ อ๋อเป็ดจะไปตรงนู้นนะครับ เอ๊ะ ไปไปตรงนู้นตรงนู้น เดี๋ยวเป็ดกำลังมาหาเรา ไปนี่ให้แม่พาขึ้นตรงนู้น ถ้าให้ตรงนี้เดี๋ยวแกะตามมาไม่ได้เป็ดจะได้กินเลยครับ เอาละครับตอนนี้น้องภูมิจะให้อาหารเป็ดบ้างนะครับ อาเทเลย โอ้โหเป็ดมาแล้วเยอะแยะเลยอ่ะ อืมเป็ดตัวสีขาวยังสวยเลยนะครับเนี่ย อุ้ย นี่นะครับตอนนี้น้องภูมิกับแม่ก็ให้อาหารเป็ดนะครับ เอาภูมิเทเลย โอ้โหเป็ดมาเต็มเลยอ่ะ หมดยังหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้เป็ด มีกี่ตัวน้องภูมิ เป็ดมาเป็นฝูงเลยนะครับนี่โอ้มาใกล้ๆแล้ว อ่ะน้องภูมิร้องเพลงเป็ดได้ไหม กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอย เป็ดร้องไงครับ เป็ดร้องไง นี่นะครับ เอ้าตอนนี้ ตอนนี้แกะ แกะใช่ปะแกะใช่ไหม ตอนนี้แกะนะครับมาข้างหลังน้องภูมินะครับ มาหาน้องภูมิข้างหลังเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ เป็ดก็มาใกล้ๆเลยนะครับ
แล้วก็ดู ตูมดูไก่มันเดินข้าม
ขึ้นแล้วเป็ดขึ้นเป็ดขึ้นโอ้ย เป็ดขึ้นเป็ดไม่ว่ายน้ำแล้วเป็ดขึ้นเดินดีกว่า ไปแล้วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าไปถ่าย โอ้ยน้องภูมิเข้าไปใกล้ๆเป็ดได้ปะน่ะ โอ้โห น้องภูมิไปถ่ายรูปกับเป็ดดิไปอยู่ใกล้เป็ดแล้วหันหน้ามา หันหน้าพ่อดิ